มาดูสมุนไพร7ชนิดนะครับ ที่ช่วยรักษาตาสุนัข ที่โดนพิษงูเห่าพ่นเข้าที่ตาได้ ว่ามีอะไรบ้างครับ มาดูกันครับ 1. เครือตำลึง หรือว่า ลำต้นตำลึงนะครับ เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วมาตำ ให้ละเอียดนะครับ เอาแต่น้ำตำลึงนะครับ แล้ว มาหยอดใส่ตาสุนัขข้างที่โดนพิษนะครับ 2. ใบลางจืด เอามาขยี้ขยี้นะครับ เอาแต่น้ำ ถ้างั้นก็ เอามาตำนะครับตำให้ละเอียด ผสมใส่น้ำนิดหนึ่งนะครับ เอาแต่น้ำเหมือนกันนะครับ ให้กินก็ได้ หยดใส่ตาก็ได้นะครับ 3. เปลือกมะกอกป่า เอาเปลือกมา ตำให้ละเอียดนะครับ ผสมใส่น้ำนิดหนึ่งนะครับ แล้วเรา เอามาหยอดใส่ตาสุนัขนะครับข้างที่โดนพิษ 4. ข่า เคี้ยวให้ละเอียดนะครับ แล้วเอามาพ่นใส่ตาสุนัข ข้างที่โดนพิษนะครับ 5. รากหญ้าคา เคี้ยวให้ละเอียดนะครับ แล้วมาพ่นใส่ตาสุนัขข้างที่โดนพิษ ถ้างั้นก็ เอามาตำให้ละเอียด ผสมกับน้ำชาวข้าว ให้กินก็ได้นะครับ หยดใส่ตาก็ได้ 6. กระเทียม เคี้ยวให้ละเอียดนะครับ แล้วมาพ่นใส่ ตาสุนัขข้างที่โดนพิษ ถึงแสบแต่ก็หายครับ 7. ว่านงูเห่า หรือว่า ว่านพิษงูนะครับ แต่ละพื้นที่ เรียกไม่เหมือนกันนะครับ ว่านชนิดนี้ส่วนผสมมี3อย่างครับ 1. ว่านงูเห่า 2. น้ำเปล่า 3. มะนาวครึ่งลูกนะครับ ให้กินก็ได้ ทาก็ได้นะครับ ว่านชนิดนี้ มี 7 ชนิดนะครับ ว่านที่รักษาตาสุนัขที่โดนงูเห่าพ่นพิษเข้าที่ตานะครับ